Aave Protocal นะครับ ตัวนี้ถูกปลดล็อกและเป็นที่เรียบร้อยนะครับ พุ่งทะลุ สองหมื่น ดอลลาร์ และเครือข่ายนี้จะเป็นอีกตัวหนึ่งนะครับ ที่จะสามารถเอาชนะ Ethereum ใน layer หนึ่งก็เป็นไปได้ เดี๋ยววันนี้เราไปรับชมรายละเอียดหลังคลิปนี้นะครับ ในเหรียญ MATIC นะครับ หรือ Polygon นะครับ ที่เป็นเครือข่ายของ Polygon เหรียญนี้นะครับ มีแนวโน้มที่จะดีนะมากๆเลยในปีนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปรับชมหลังคลิปนี้กันนะครับ ครับ ใครเป็นแฟนๆของเหรียญ MATIC นะครับ หรือ Polygon ก็เป็นข่าวดีเหมือนกัน ใน Aave Protocal นะครับ ก้าวขึ้นสู่อันดับต้นๆของการจัดการโปรโตคอลอย่าง DeFi ด้วยมูลค่ารวมที่ถูกล็อกไว้บน ที วี แอล นะครับ ทะลุถึง สองหมื่น ล้านดอลลาร์ ท่ามกลางการยอมรับเทคโนโลยีการปรับขนาดเครือข่ายแบบ สอง layer ด้วยกันนะครับ ปัจจุบันก็กำลังเป็นที่นิยมอยู่ตอนนี้นะครับ ตามข้อมูลเว็บไซต์ของ Aave นะครับ การใช้เวอร์ชันสองเนี่ย และการทำงานร่วมบนกับ Polygon นะครับ ที่กำลังเป็นที่นิยม ปัจจุบันมีมูลค่าเงินเนี่ยที่ถูกล็อกมากกว่า สองหมื่น ล้าน โดยแบ่งเป็น หนึ่งจุดสอง หมื่นล้านดอลลาร์ และ เจ็ดพัน ล้านดอลลาร์ ในโปรโตคอลนะครับ เวอร์ชันที่ หนึ่ง และ สอง นะครับ ดังนั้น Aave ตอนนี้นะครับกำลังที่จะไปเวอร์ชันที่ สอง นะครับ และก็เป็นข่าวดีเหมือนกัน ตอนนี้ในเวอร์ชันที่ สอง นะครับ เป็นโปรโตคอลแบบกระจายอำนาจมีมูลค่าทรัพย์สินที่ล็อกมากที่สุดเป็นอันดับหนึ่งนะครับ ในขณะที่ Polygon นะครับกำลังมาติดๆอยู่อันดับที่ สาม นะครับ แม้เพิ่งจะเปิดตัวได้เพียง หก สัปดาห์เท่านั้น อันนี้อ้างอิงจาก DeFi Pulse นะครับ จากอันดับนะครับของ DeFi Pulse ก็น่าสนใจนะครับ เราก็มาดูใน Twitter กันอีกทีนะครับ ในเรื่องของ DeFi Devices นะครับ ก็ได้ให้ข้อสังเกตส่วนแบ่งของฐานผู้ใช้นะครับ รายเดือนบน Aave Protocal นะครับ ที่มาจากผู้ใช้นั้นมีมากกว่า MakerDAO และ Compound นะครับ อยู่ที่ราวๆประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ โดย Aave Protocal นะครับ มีผู้ใช้ในเดือนพฤษภาคมเพิ่มขึ้นอยู่ที่ สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ เมื่อเทียบกับ ยี่สิบเก้าจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ของ MakerDAO และ ยี่สิบหกจุดสามเปอร์เซ็นต์ ของ Compound นะครับ หากไม่รวมกับการทำงานนะครับ ร่วมกับ Polygon นะครับ กับ Aave Protocal นะครับ ก็จะมีมูลค่าในการกู้ยืมทั้งหมดเนี่ยมากกว่า Compound ถึง หนึ่งในสาม และมากกว่า MakerDAO ประมาณ สอง เท่าเลยทีเดียว เมื่อช่วงต้นเดือนนะครับ เมษายนที่ผ่านมาประมาณสัก สาม สัปดาห์นะครับ ก่อนเปิดตัว Polygon นะครับ และ Mark Seller นะครับผู้ก่อตั้ง Aave นะครับได้คาดการณ์ว่าอีกไม่นานโปรโตคอล DeFi ส่วนใหญ่จะเปลี่ยนไปใช้ระบบนิเวศแบบ Multi Chain นะครับหรือหรือ ที่จะได้เรียกว่านะครับในระบบนี้สามารถ ทดแทนนะครับในเรื่องของการชำระเงินของ Ethereum ใน layer ที่ หนึ่ง ได้นะครับวิสัยทัศน์ของ Saylor นะครับดูเหมือนจะจับใจความได้ว่า chain ส่วนใหญ่นั้นจะกระทำบน Rollup นะครับ จาก Ethereum Layer หนึ่ง เป็น Level สอง นะครับแทนที่อนาคตอันใกล้นี้นะครับที่จะเกิด London Hard Fork ขึ้นมาในเดือนกรกฎาคมนะครับ ข้อคิดนี้นะครับเกิดขึ้นเพียงไม่กี่วันหลังจากการเปิดตัวอย่าง Mainnet Beta ของ Layer ทู Rollup นะครับ Sidechain ที่มีชื่อว่า Arbitrum นะครับซึ่งแพลตฟอร์มชั้นนำส่วนใหญ่เนี่ยก็กระตือรือร้นที่จะปรับใช้นะครับใน Arbitrum นะครับเพื่อเข้ากับแพลตฟอร์มของตนนะครับโดยมี Uniswap แล้วก็ Curve Finance นะครับและก็ MaxDex นะครับ เป็นแพลตฟอร์มหนึ่งในนั้นนะครับและเราจะมาทำการวิเคราะห์กันนะครับใน Aave Protocal ตัวนี้นะครับน่าสนใจอะไรบ้างนะครับทำการวิเคราะห์อย่างแรกนะครับอันนี้ไม่ได้เป็นผลประโยชน์ของ Polygon โดยตรงนะครับเนื่องจาก Aave Protocal นะครับโดยเฉพาะเวอร์ชันที่สองนะครับเริ่มมีการทำงานกับ Polygon นะครับส่วนนี้นะครับก็จะได้ เหรียญ MATIC นะครับก็จะได้รับอันนี้ส่งไปด้วยนะครับในการที่ราคาของเหรียญ MATIC นะครับก็จะเพิ่มขึ้นอย่างแน่นอนนะครับอันนี้เป็นสาเหตุแรกที่น่าจับตามากนะครับความเคลื่อนไหวของเหรียญ Polygon ตัวนี้นะครับเหมือนกับที่เหรียญของ Dogecoin นะครับก็ได้ถูก fork นะครับไปหนึ่งครั้งนะครับจากเหรียญอื่นๆที่ชื่อว่า Sysdoc นะครับหรือ Sys นะครับ ก็จะมีการหรือที่เราเรียกว่า Syscoin นะครับก็จะมีการที่จะแปลงนะครับโดยเอาเหรียญ Dogecoin เนี่ย เหรียญ Sys นะครับมาแปลงเป็นเหรียญ Dogecoin ได้นะครับก็อันนี้เป็นกลยุทธ์อย่างหนึ่งนะครับของพวกโปรโตคอลของพวกบล็อกเชนใน Business Model ต่างๆที่จะเริ่ม มีการผสมผสานนะครับออกมาเป็นเหรียญที่ เป็นเหรียญที่นิยมในขณะนั้นนะครับอันนี้ก็เป็นแนวของธุรกิจอันหนึ่งฉะนั้นผมตอบได้เลยว่าการที่ Aave Protocol นะครับได้รับการปลดล็อกครั้งนี้นะครับเหรียญ Polygon เครือข่าย Polygon หรือเหรียญ MATIC ก็จะได้รับอานิสงส์ด้วยนะครับ ในประเด็นที่สองนะครับน่าสนใจมากๆนะครับ ว่าเขาเนี่ยนะครับใน Aave นะครับ Protocol เนี่ยนะครับ จะ ชิงตลาดกับ Ethereum นะครับซึ่ง Ethereum ตอนนี้น่าจะเป็น Ethereum Layer หนึ่งนะครับ Layer ทู น่าจะ ต้องใช้เวลาอีกสักนิดหน่อยนะครับ หลังจากเกิด London Hard Fork นะครับ ดังนั้นเหรียญ Aave Coin นะครับ จะเป็นเหรียญหรือเครือข่ายอีกเครือข่ายหนึ่งที่จะแย่งชิงลูกค้าของ Ethereum นะครับ ซึ่งเราก็ต้องลุ้นกันนะครับ Ethereum ตอนนี้มีศัตรูรอบด้านเลยนะครับ ในช่วงปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี้ และผมเชื่อว่า Ethereum นะครับ ต้องคิดโจทย์มาใหม่ตลอดนะครับ เพื่อจะเอาชนะเหรียญที่ มีจุดเด่นเหล่านี้อย่างเช่น Cardano นะครับ เหล่านี้นะครับ หรือว่า พวก Aave Protocal นะครับ หรือ MATIC อย่างเงี้ยนะครับ หรือว่าเป็น Polygon อย่างเงี้ยนะครับ ก็น่าดูกันต่อไปนะครับ ว่าราคาของเหรียญ Ethereum ในอนาคตจะเป็นเช่นไรนะครับสำหรับวันนี้ ก็ผมก็ขอฝากท่านผู้ชมนะครับ ที่จะช่วยกันติดตามนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งนะครับ ที่จะติดตามข่าวสารเกี่ยวกับเรื่องของ Aave Protocal นะครับ และ Polygon หรือ MATIC นะครับ MATIC Coin ได้นะครับ ในทุกๆสัปดาห์เลยทีเดียว เราจะมีการอัปเดตคลิปกันตลอดนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ